ผู้ชายในปัจจุบัน มีบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายทําให้ขาดการดูแลตัวเองไม่ค่อยใส่ใจเรื่องสุขภาพขาดการออกกําลังกายพักผ่อนไม่เพียงพอรู้สึกอ่อนเพลียเกิดความเครียดหงุดหงิดง่ายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเรียวแรงพละกําลังเสื่อมถอยลงเป็นสัญญาณเตือนบ่งบอกความเสื่อมของร่างกายส่งผลให้เกิดความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศโดวยวิวัฒนาการการแพทย์แผนไทยจึงได้คิดค้นสมุนไพรเพื่อช่วยปรับสมดุลธาตุให้ร่างกายทํางานเป็นปกติอาทิดอกดีปรีราก เถ้าพลูเถาสคานเนอกขิงแห้งจะช่วยฟื้นฟูร,ระบบภายในร่างกายทั้งระบบประสาทระบบฮอร์โมนการไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นและกลุ่มสม,มุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกายได้แก่เถาวันเปรียงเถาเอ็นอ่อนเถาสคานแดงเถาโคคลานกำลังวัวเถลิงกำลังเสือโครงและกวาวเครือแดงจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่ำกล้ามเนื้อบำรุงกำลังและกำหนัดเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีช่วยชะลอการหลัง ผมผ่านมาเยอะผมเจ็บมาเยอะครับแต่ว่าทุกท่านที่อยากจะฟิตและเฟิร์มเหมือนผมครับอย่าลืมครับ LS Plus Max ครับสุดยอดครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปวดเมื่อยตามร่างกายนะฮะหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ LS Plus Max นะครับช่วยคุณได้ครับถ้าคุณอยากอายุ48แล้วยังดูดีเหมือนผมคุณต้องลอง LS Plus Max อย่าเชื่อผม คุณต้องลองเองครับครับสำหรับพวกที่ชอบออกกําลังหรือเล่นกีฬาครับผมว่าเป็นยาที่เหมาะมากนะสำหรับเรื่องคลายกล้ามเนื้อเรื่องปวดเมื่อยต่างๆซึ่งผมเล่นกําเล่นกีฬามาตลอดชีวิตนะรู้สึกว่าพอทานแล้วทำให้ร่างกายมันมันดีขึ้นนะมันไม่ปวดไม่เมื่อยครับครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไม่ต้องรอให้สุขภาพร่างกายคุณเสื่อมนะครับ L S Plus Max ช่วยคุณได้ครับ L S Plus Max สวดยอดรลอละรเพียหากคุณมีอาการเหล่านี้สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์